สวัสดีครับนักเรียนครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปก่อนนี้ก็เป็นการทบทวนนะครับ ไม่มีอะไรมาก เป็นการหาอนุพันธ์โดยใช้นิยามใช้ทฤษฎีบทนะครับ มาช่วยในการหาอนุพันธ์ ทีนี้เมื่อเราหาอนุพันธ์โดยใช้นิยามนะครับ โดยใช้ทฤษฎีบทได้แล้ว นักคณิตศาสตร์เราก็คิดนะครับว่าโอ้สูตรเนี่ยจริงๆแล้วเราสรุปได้มาเป็นการใช้สูตรดังต่อไปนี้นะครับ <coughs> เช่นนะครับตัวอย่างนะครับมันอยู่ที่หน้า สามสิบแปด เนาะการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันพีชคณิตโดยใช้สูตรนะครับ ก็เช่นนะครับเดี๋ยวครูจะมาเคลียร์ทีละตัวเลยว่าอันนี้อ่านว่าอะไรนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับตัวนี้เอาเอาใหม่นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับเขาอ่านว่า d dy นะฮะ dy by dx นะครับเออ dy by dx หรือจะเขียนเป็นอีกตัวนึงคือ y prime อ่าหรือว่า diff y อย่างเงี้ยก็ได้นะครับโอเคข้อแรกเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่า diff ค่าคงที่ได้ค่าคงที่เช่นนะครับเช่นครูยกตัวอย่างเนาะเช่นอ่าให้ y เท่ากับเจ็ดเนาะให้ y เท่ากับเจ็ด diff นะครับ diff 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 เจ็ดเท่ากับศูนย์อืมโหเอาไว้นะให้ y เท่ากับลบสองแปลว่า diff y จะเท่ากับศูนย์นะครับแบบนี้เลยถ้าไม่มีตัวแปรเนี่ยเป็นศูนย์หมดเลยโอเคนะนะครับสองข้อที่สองข้อที่สองข้อที่สองเนาะเป็นสีหน่อยเป็นสีหน่อยข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็น x เป็น x ถ้าเป็น x เช่น d ไม่เอาเอาเป็น y เท่ากับ สอง x แบบนี้ ครูดิฟนะครับ dy by dx เท่ากับ สอง เท่ากับ d สอง x by dx ดึง สอง มาข้างหน้าได้เป็น สอง dx by dx เท่ากับ สอง นะครับ เนี่ย แบบนี้ เนาะ ถ้าดิฟค่าเขาเรียกว่าตัวแปรที่มีดีกรีหนึ่งยกกำลังหนึ่งอ่ะ มันก็จะเป็นหนึ่งทันทีเลย ก็เอาแต่เฉพาะตัวสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรมาตอบได้เลย อ่า ข้อที่สามนี่สำคัญเลยนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ครูก็จะไม่ได้พูดเยอะ เราจะดูจากโจทย์เป็นหลักเนาะ เราจะทำโจทย์กันเป็นหลักนะครับ ข้อที่สามเนี่ย สมมุติว่าเลยนะ ไม่ต้องดูอะไรเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวครูกลัวนักเรียนกลุ่มใหญ่ๆงง ครูกำหนดให้ y นะครับ เท่ากับ อ่า สอง x กำลังห้า อ่า ถ้าเกิดเราดิฟ y เมื่อเทียบกับ x อ่า ดิฟ y เมื่อเทียบกับ x เอาอะไรครับ เอาเนี่ย คูณก่อน เป็น สิบ ทีเนี้ย ตัว x ตรงนี้เนี่ย ก็จาก ห้า ก็ลดลงเหลือ สี่ แล้วก็ดิฟตัว x ข้างในด้วยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันดิฟกันแล้วมีค่าเป็นอะไรครับ มีค่าเป็น หนึ่ง ดังนั้นมันก็จะเลยตอบเป็น สิบ x กำลังสี่ เนาะ แบบนี้ นี่คือในเคสที่หนึ่งนะครับ ในเคสที่หนึ่ง เออ ในเคสที่หนึ่ง ในเคสที่สอง ในเคสที่สอง นะครับ ซึ่งเราจะใช้กฎของเชรูนะครับ มาช่วย หรือ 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 นะฮะ หรือ เวลาเราเรียนพิเศษเราจะได้ยินคำว่า ดิฟไส้ นะครับ ดิฟไส้ ยังไงอ่ะ มีไส้อะไรบ้าง ไส้ ไส้เผือก ไส้สังขยา ไส้ต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ ไม่ใช่สักทักไส้เลย โอ้ย ผิดขอโทษนะครับ รอขอโทษด้วย y เท่ากับ สอง x บวกสองทั้งหมดกำลังห้า ไม่เอาห้าเอาสี่ดีกว่าห้ามันใช้ไปแล้วนะครับ แบบนี้ครูขอเปลี่ยนใหม่นะครูขอเปลี่ยนใหม่นะ เป็นสอง เป็นสาม x บวกสอง แบบนี้ครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเป็นอีกเป็นอีกเป็นสองดีกว่า อ่า เพราะอะไร เพราะว่า อ่า สมัยตอนที่ครูเรียนอะนะ ตอนม.ปลายอะแหละครูคิดไม่ออกฮะครูก็ใช้อะไรเลยตรงเนี้ยกำลังสองสมบูรณ์ครับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ถามว่าได้ไหมได้ครับ ได้ แต่มันสำหรับคนที่ถึกและบึกบึนเกินไปเนาะถึกและบึกบึนเกินไป คุณครูก็เลย จะแนะนำอีกวิธีหนึ่งเอาไปใช้นะครับ อ่า d y by dx เท่ากับ อ่า เท่ากับ diff นะฮะ diff เอาสองขึ้นมาคูณสอง สองตัวนี้เนาะ เข้ามาคูณสอง สอง สอง เป็น เป็นสี่ ในวงเล็บ สาม x บวกสอง ยกกำลังสองลบหนึ่งเป็นกำลังหนึ่ง แล้วก็ diff ตัวในวงเล็บอีก สาม x บวกสอง ส่วนด้วย dx เห็นไหมฮะ เขาเรียกว่า diff ไส้ คำว่าไส้คืออะไร ไส้คือตัวนี้ข้างในนี้ โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว เท่ากับ กระจายเข้ามาเลย เป็น สิบสอง x บวกแปด คูณอยู่กับ เราก็ดิฟตัวข้างในนี้ อ้าว ก็เป็น สาม dx by dx บวกด้วย d สอง by dx อ่า ดิฟค่าคงที่เป็น ศูนย์ ดิฟตรงนี้เป็น หนึ่ง อ่า จัดรูปเป็น สิบสอง x บวกแปด คูณ สาม บวกศูนย์ ไม่คูณ ไม่บวกนะ ก็ได้สามเหมือนเดิม แล้วกระจายกันมาก็กลายเป็น นะครับ กระจายเข้ามาครับ กระจาย สาม เข้ามา กลายเป็น สามสิบหก x บวก ยี่สิบสี่ นะครับ แบบนี้ เออ นะครับ ถ้าเกิดนักเรียน นักเรียนทำแล้วมันก็จะสนุกไปนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทำโจทย์เยอะๆนะครับ ทำโจทย์เยอะก็คลายเครียดไปอีกแบบนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูที่โจทย์ดีกว่า อันนี้เราไม่ครูพูดถึงท้ายๆแล้วกันนะครับ มาดูหลักๆ เมนหลักก่อน ฟรึ้ง อ๋อ อันนี้เนาะ อ่ะ ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างเนี่ยค่อนข้างจะยากหน่อย <laughs> นะครับ ตัวอย่างค่อนข้างจะยาก เราค่อยดูแล้วกันนะครับ มาดูอันง่ายๆก่อน จะได้มีกำลังใจ อ้าว ข้อที่หนึ่งครับ diff สาม by dx หมายถึงอะไรครับ diff อะไรครับ ค่าคงที่เนาะ diff ค่าคงที่มีค่าเป็น ศูนย์ ตอบศูนย์เลย ว้าว ว้าว นะฮะ ว้าว ต่อมาครับ diff ศูนย์ครับ diff ศูนย์ก็เป็นศูนย์ครับ ไม่คิดต้องคิดอะไรมาก ข้อที่สามครับ diff ตัวนี้ได้เท่าไหร่ฮะ ดึงสามออกมาครับ dx by dx dx by dx มีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็นหนึ่งฮะ หนึ่งคูณสามเป็นสามครับ อ้อ ลืมลืมลืม เสร็จแล้วแต่ละข้อครูพยายามจะเขียนนะฮะ ทีก็ลืมนะครับ แปลว่ามันยังทำไม่ได้เป็นนิสัย ต่อมาครับ ข้อที่สี่ครับ ดึงอะไรออกมาลูก ดึงลบห้าออกมาเป็นลบห้า dx by dx ใช่ไหม โอเค ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบลบห้าครับ เพราะว่า dx by dx มีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็นหนึ่ง อ่า โอเค ถ้าเกิดเป็นวงเล็บอย่างนี้ล่ะ โอ้โห เขาเรียกว่าเทคเข้ามาได้เลยทุกตัวเลยฮะ เป็น d เอา เปลี่ยนก่อนดินสอ d สาม x by dx ลบด้วย d สอง by dx ดังนั้นนะครับ ก็ตอบ สาม ลบศูนย์ เท่ากับ สาม ครับ ข้อนี้ตอบ สาม นะ มันจะมีข้อไหนให้นักเรียนได้ทำบ้างนะ อ่ะ ข้อหก นักเรียนทำเองนะครับ ทำเอง นะครับ ทำเอง ข้อไหนอีกนะจ๊ะ ข้อ เอ่อ ข้อแปดแล้วกัน นักเรียนทำเอง ข้อสิบนะครับ นักเรียนทำเองนะ ดูซิ มีอีกไหม โอ้ มีอยู่นะฮะ อ่ะ ทำ ทำเองเท่านี้ก่อนเนาะ ทำเองเท่านี้ก่อน แล้วก็ข้อเก้านะครับ นักเรียนก็ลองทำเอง ข้อเก้านะครับ ครูไกด์ให้คือให้กระจายเข้าไปได้เลยทุกตัว ทีละตัวนะครับ โอ้โห ยิง ดั่งขีปนาวุธนะฮะ ดั่งขีปนาวุธ no war ครับ ไม่สนับสนุนสงครามนะฮะ ต่อครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ด ดึงเตะสองมาข้างหน้าครับ เป็น สอง x ยกกำลังสอง ลบหนึ่งเสมอ dx by dx Dx by dx มีค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมนะครับมีค่าเป็นหนึ่งอ่ะก็ตอบอะไรฮะสอง x กำลังหนึ่งเราไม่เขียนเราเขียน x เฉยๆนะครับอ่ะสี่ข้อนี้ให้นักเรียนทดลองนักเรียนลองทำเองนะครับลองเรียนทำเองก็เดี๋ยวข้อไหนที่มีปัญหาครูก็จะเฉลยให้นักเรียนเนาะอยากให้นักเรียนได้ทดลองทดสอบทำเองก่อนนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดทำเป็นแล้วครูมันก็เป็นประโยชน์กับตัวเรานะครับถ้าเกิดทำไม่เป็นก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็ฟังครูแล้วก็หรือจะมาถามครูสอบถามได้ตลอดเวลานะครับทักไลน์มาก็ได้นะครับถ้าว่างก็จะตอบถ้าไม่ว่างก็ยังไม่ได้ตอบนะครับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ครับ